กลางงานศพอันเงียบงันตำรวจบุกเข้าวัดลากตัวหลวงพ่อออกมาทั้งที่ท่านกำลังสวดให้ผู้ตาย แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในโลงศพนั้นทำเอาหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านต้องช็อกใครกันแน่ที่เป็นเหยื่อใครที่เป็นฆาตกรและเสียงสวดที่ยังดังทุกคืนมาจากไหน ความจริงที่ถูกฝังมานานกว่าสามสิบปีกำลังจะถูกเปิดเผยห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว ชาวบ้านแห่กันมาหน้าวัด ลมร้อนพัดธูปควันขาววนคลุ้ง กลิ่นดอกดาวเรืองชื้นเหงื่อคนร่วมงาน เสียงพระสวดทุ้มต่ำก้องศาลาเก่า ฟ้าเริ่มครึ้ม เมฆสีคล้ำซ้อนทับยอดเขา แสงเทียนสั่นไหวตามแรงลม จังหวะกลองเพลเงียบลงอย่างประหลาด โลงไม้สักตั้งเด่นกลางศาลา ภาพถ่ายผู้ตายยิ้มราวยังหายใจ ผู้คนก้มหน้าไหว้ไม่กล้ามองนาน แม้แต่เด็กยังหยุดวิ่งเล่น ทันใดนั้น วรตำรวจดังแสบแก้วหู ไฟสีน้ำเงินว่าผ่านแสงเทียน ทุกสายตาหันไปยังประตูวัด ประตูเก่ากรีดเสียงเปิด นายอำเภอนำชุดสืบสวนก้าวฉับ รองเท้าหนังเหยียบพื้นไม้ดังโป๊ก ความเงียบแปรเป็นซุบซิบระงม หลวงพ่อสุขพระชราสูงวัย ยืนถือสายสิญจน์หน้าโลง ดวงตาจมลึกใต้คิ้วขาวโพลน เส้นเลือดเต้นริมหางตา ตำรวจสองนายแหวกฝูงชน สวมกุญแจมือสีเงินวาว คล้องข้อมือหลวงพ่ออย่างไม่ลังเล เสียงโซ่กระทบกันตึงตัง หลวงพ่อร้องไห้โฮ น้ำตาไหลรินผ่านรอยเหี่ยวย่น เสียงสวดหยุดชะงักกลางห้อง พระลูกวัดตัวแข็งราวหิน แม่เฒ่าคนหนึ่งปล่อยพวงมาลัยหลุดมือ เด็กหนุ่มถ่ายคลิปมือถือสั่น กลิ่นควันเทียนคลุ้งเข้าจมูกแสบ อากาศเหมือนหยุดหมุน ผู้กองประกาศเสียงดังชัด คดีฆาตกรรมยังไม่จบ ศพในโลงนี้อาจไม่ใช่ศพเดียว ความจริงถูกซ่อนอยู่ใต้รักสงบของวัด คนทั้งศาลาตะลึง เสียงหายใจดังระงมเสมือนพายุ ใบพัดเพดานหมุนช้าลง เหงื่อเกาะท้ายทอยผู้เป็นประจักษ์พยาน ตำรวจดึงหลวงพ่อผ่านหน้าญาติโยม ท่านทรุดลงคุกเข่ากอดขอบโลง ร้องเรียกชื่อใครบางคนอย่างสิ้นหวัง เสียงสะอื้นกระแทกความเงียบแตกกระจาย ผู้กองสั่งยกฝาโลง ตะปูถูกงัดทีละตัวส่งเสียงแหลม ฝาไม้เลื่อนช้ารอยแตกโชยกลิ่นสาบ ควันธูปลอยซึมเข้าโพรงดำมืด ลมเย็นวูบผ่านไฟเทียนดับพรึบ ภายในโลงเผยเงาสิ่งลี้ลับ คำถามพร่างเต็มดวงตาชาวบ้าน ทุกหัวใจตึบหนักในอก ช่วงเสี้ยววินาทีนั้น แสงไฟฉายส่องเข้าโพรง ปรากฏบางสิ่งเกินจะบรรยาย เสียงกรีดร้องฟาดใส่ฝาผนัง กรอบรูปผู้ตายร่วงแตก วัดเก่าเหมือนลมหายใจระส่ำ สายน้ำตาหลวงพ่อหอยหดลงฝุ่น กุญแจมือสั่นสะเทือนตามชีพจรท่าน ตำรวจยืนนิ่งราวหุ่น ผู้กองจ้องสิ่งในโลงตาค้าง และทันใดเสียงกระซิบจากเงามืด ดังก้องทั่วศาลา เสียงนั้นเรียกชื่อหลวงพ่อ แผ่วเบาแต่ทะลุทุกโสตประสาท ใครบางคนในโลงยังหายใจ หรือคือความจริงที่ซ่อนนานเกินเอื้อมถึง ทั้งหมู่บ้านยืนนิ่ง ทุกคู่ตาแช่แข็งกับภาพตรงหน้า ลมฝนตีกระจกหน้าต่างดังปัง ไม้เก่าของวัดสั่นสะเทือนราวร่ำไห้ กุญแจมือที่ล่ามหลวงพ่อ หลุดร่วงกับพื้นหินเสียงดังแกร่ง ท่านยกมือปาดน้ำตา สายตาแดงก่ำจ้องมองเข้าไปในโลง ไฟฉายเริ่มกระพริบ แสงสาดวูบวาบเหนือผ้าขาว ข้างใต้ปรากฏรอยดินเก่าแห้งกรัง คล้ายฝังบางสิ่งไว้ซ้อนลึก ผู้กองกัดฟันสั่งขุดค้น เจ้าหน้าที่หอบจอบเข้ามาท่ามกลางงานศพ เสียงเหล็กกระแทกไม้ดังตืบ เศษเนื้อฝุ่นปลิวเข้าจมูกผู้ร่วมพิธี กระทั่งจอบกระทบสิ่งแข็ง เสียงโลหะสะท้อนก้องภายในโลง เงาในนั้นขยับตัว เสียงหัวเราะแห้งแล้งเล็ดลอดออกมา หลวงพ่อผงะถอย แต่สายตายังไม่ละไป ผ้าสีซีดบนฝาโลงเริ่มเปลี่ยนรูป กลิ่นเหม็นสาบเน่าตลบหนักกว่าเดิม สายฝนเทกระหน่ำหลังคา เสียงฟ้าร้องคำรามทับเสียงหัวใจ หลอดไฟในศาลากระพริบไปมา เงาคนและเงาโลงวาววับซ้อนทับกัน ทุกคนรับรู้ว่าบางสิ่งกำลังจะเผยตัว แต่ไม่มีใครขยับแม้ปลายนิ้ว ลมหายใจรวมกันเป็นเสียงหนึ่งเดียว ตาต่อตาปากต่อลมฝน แล้วชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนชื่อที่ไม่มีใครได้ยินมานาน ชื่อซึ่งเคยกลายเป็นเสียงต้องห้ามของหมู่บ้านนี้ เสียงนั้นสั่นไม่มั่นคง แต่ชัดเจนพอจะปลุกผีความทรงจำให้ตื่น หลวงพ่อทรุดลงอีกครั้ง มือสั่นคว้าอากาศ น้ำตาหยดสุดท้ายร่วงแตะผิวไม้ และเมื่อหยดนั้นซึมเข้ารอยแตก เสียงหายใจในโลงหยุดกระทันหัน เงาดำภายในเคลื่อนเข้าหาแสงไฟฉาย คมมีดสนิมแดงถูกรั้งขึ้นจากดิน ประกายเย็นวาบเหมือนเรียกวิญญาณทุกดวงในศาลา มีดเล่มนั้นค่อยๆลอยขึ้น เหมือนมีมือใดบางควบคุม แสงไฟสะท้อนคมมีดวิบวับ ทุกสายตาจับจ้องแบบไร้เสียง หลวงพ่อเอื้อมมือแต่ยังไว้กลางทาง ท่านรู้ดีว่าสิ่งนั้นไม่ใช่แค่มีด แต่มันคือความลับที่ท่านปิดบังไว้เกือบสามสิบปี ความลับที่ไม่ควรถูกเปิด ผู้กองสบตาท่าน สีหน้าหวาดระคนสงสัย เสียงฝนกระหน่ำกลืนเสียงอื่นไปหมด แม้แต่เสียงหัวใจของใครบางคนก็เงียบลง ทันใดนั้น มีดหล่นกระแทกพื้นลงเสียงดังสนั่น พื้นศาลาสั่นไหวตามแรงกระแทก กลิ่นเหม็นเน่าสะอิดสะเอียนทะลักออกมา ผ้าขาวที่ห่มศพถูกแหวกออก ไม่ใช่ศพ แต่เป็นซากโครงกระดูกสองร่าง โครงหนึ่งของผู้ใหญ่อีกโครงเล็กกว่าราวกับเป็นเด็ก เสียงกรีดร้องดังระงม แม่เฒ่าร่วงลงกับพื้นมือปิดปากแน่น เด็กสาวล้มทรุดคนหนุ่มวิ่งออกจากศาลา พระลูกวัดสั่นเป็นลูกนกในลมหนาว หลวงพ่อยืนตะลึง ริมฝีปากสั่นพึมพำชื่อ ชื่อเดียวกับที่ชาวบ้านคนหนึ่งเพิ่งร้องเรียก ย้อยแม่ย้อยแม่กับลูกอย่าตื่นเลย ผู้กองหันขวับ ถามด้วยเสียงเด็ดขาด หลวงพ่อท่านรู้จักศพพวกนี้ใช่ไหม หลวงพ่อไม่ตอบแต่ทรุดลงคุกเข่าข้างโลง ฝ่ามือเหี่ยวย่นลูบหัวกะโหลกอย่างอ่อนโยน น้ำตาหยดจากแก้มลงโหนกแก้มกะโหลก กลิ่นธูปจางๆลอยกลับมาอีกครั้ง เหมือนจะปลอบใจหรือเตือนความผิด ท่านรู้จักพวกเขาจริงๆใช่ไหม ผู้กองถามซ้ำน้ำเสียงอ่อนลง หลวงพ่อพยักหน้าเบาๆแต่ไม่เงยหน้าขึ้น เสียงท่านแตกพร่าสั่นเครือ แม่กับลูกหนีเข้าวัดกลางดึกยี่สิบแปดปีก่อน ผู้ชายเมาเหล้าตามมาเอาคืน ข้าพยายามช่วยแต่ไม่ทัน เสียงสายฟ้าผ่าฟาดเปรี้ยง ทุกคนสะดุ้ง หลวงพ่อต่อด้วยเสียงเจ็บลึก มันแทงย้อยต่อหน้าลูก แล้วก็จับเด็กโยนลงบ่อน้ำหลังวัด เด็กยังไม่ตายข้าพยายามจะช่วย แต่ตกใจข้าฆ่ามันด้วยมีดนั่น ท่านชี้ไปยังคมมีดสนิมแดง ข้าฝังพวกเขาไว้ในโลงเดียวกัน ข้าไม่อยากให้ใครรู้มันบาปนัก ข้าสวดทุกคืนขออโหสิกรรม แต่ข้ารู้วันหนึ่งต้องชดใช้ เสียงสะอื้นของท่านหนักแน่นขึ้น ผู้กองก้มหน้าเคารพความกล้า แต่ความจริงก็คืออาชญากรรม แม้จะมีเจตนาดีแต่ก็เป็นความผิด แล้วทำไมถึงมีงานศพวันนี้ ผู้กองถามอีก หลวงพ่อลุกช้าๆยืนพิงไม้เท้า ศพในรูปนั่นเป็นเพื่อนสนิทข้า เขารู้ความลับข้าขอให้เขาเงียบ แต่เมื่ออาทิตย์ก่อนเขาบอกว่าเขาจะเปิดโปง เขาตายก่อนจะทันได้พูด หลวงพ่อเสียงสั่นอีกครั้ง ข้าไม่รู้ว่ามันคือเวรกรรมหรือเปล่า แต่ข้าฝันถึงแม่ย้อยทุกคืน ข้าฝันว่าเธอไม่ให้อภัย ข้าฝันว่าเธอยังโกรธอยู่ ขณะนั้นเอง สายลมวูบแรงกระแทกเทียนทุกเล่มดับ เงาดำๆลอยขึ้นจากในโลง เสียงหัวเราะของเด็กดังก้องในหู ผู้คนวิ่งหนี บางคนล้มบางคนร้องไห้ ผู้กองคว้าผ้าโพกหัว แล้วตะโกนสั่งลูกน้องปิดโลงทันที แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ หลวงพ่อเดินเข้าไปช้าๆพูดกับความว่างเปล่าในโลง แม่ย้อยข้าขอโทษจริงๆเสียงเด็กหัวเราะกลายเป็นเสียงสะอื้น ไฟฉายกระพริบแรงแล้วดับสนิท เมื่อทุกอย่างเงียบลง ความเย็นจัดแผ่ไปทั่วศาลา ผู้กองจุดไฟฉายใหม่ โลงว่างเปล่า ไม่มีศพไม่มีมีดไม่มีเงา แม้แต่หยดเลือดหรือกลิ่นเน่าก็หายไปหมด ชาวบ้านทยอยกันกลับ ไม่มีใครพูดอะไรอีก หลวงพ่อถูกใส่กุญแจมือ แต่ท่านไม่ขัดขืน ระหว่างเดินผ่านประตูวัด ท่านหันกลับมามองศาลา ยกมือขึ้นไหว้เบาๆสายตานั้นเต็มไปด้วยทั้งบาปและบุญ และเมื่อรถตำรวจแล่นออกไป กล้องวงจรปิดหน้าวัด จับภาพเงาผู้หญิงกับเด็กชาย ยืนอยู่ใต้ต้นโพยิ้มจางๆเหมือนโล่งใจ เช้าวันต่อมา ศาลาถูกปิดชั่วคราว พระลูกวัดสวดมนต์ต่อเนื่องไม่ขาด คนเฒ่าคนแก่จุดธูปให้วิญญาณที่ไม่มีชื่อ หลังวัดตรงบ่อน้ำ พบตุ๊กตาดินเผาเล็กๆจมครึ่งตัว สีหน้าตุ๊กตาคล้ายกำลังยิ้ม แต่ดวงตากลับว่างเปล่า มีใครบางคนขุดใต้โคนโพ เจอกล่องไม้เก่าผูกเชือกด้วยเชือกแดง ในกล่องนั้นมีสมุดบันทึกสีซีด เขียนไว้ด้วยลายมือหวัดๆหน้าแรกของสมุด เขียนไว้ว่า ถ้าฉันไม่อยู่แล้วขอให้ความจริงไม่ถูกฝังอีก และขอให้ลูกฉันไม่ต้องร้องไห้ในความมืดอีกต่อไป วันถัดมา ข่าวการจับกุมหลวงพ่อแพร่ไปทั่วประเทศ แต่ไม่มีใครรู้รายละเอียด เพราะหลักฐานทั้งหมดหายไปพร้อมเงาในโลง และในคืนวันพระ เสียงสวดมนต์จากศาลาวัดที่ปิดไว้ ยังคงดังออกมา แม้จะไม่มีพระอยู่ข้างในเลยแม้แต่รูปเดียว เสียงนั้นนุ่มนวล สม่ำเสมอ ราวกับใครบางคนยังคงสวด เพื่อไถ่บาป เพื่อรอการให้อภัยที่ไม่มีวันมาถึง ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเดินผ่านวัดตอนกลางคืนอีก ทุกคืนไฟที่ศาลาจะเปิดขึ้นเอง เทียนตรงหน้าโลงจะลุกโชน แม้ไม่มีใครจุด และทุกครั้งที่ลมพัด เสียงเด็กหัวเราะแว่วจะลอยมาเสมอ พร้อมคำกระซิบเบาๆว่าหลวงพ่อเรายกโทษให้แล้วก็แค่อย่าลืมเราอีก เดือนใหม่มาเยือน แต่บรรยากาศหมู่บ้านยังอึมครึม ไม่มีใครพูดถึงวัดกลางเขาอีก ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะสบตากับรูปหลวงพ่อในข่าว ชาวบ้านบางคนย้ายออก แม่ค้าหยุดขายหน้าวัด เด็กๆเลิกเล่นสนามหลังโบสถ์ แม้แต่เสียงนกร้องยามเช้าก็เงียบผิดปกติ คืนหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่งชื่อ หนุ่ม เดินหลงเข้ามาในวัดตอนห้าทุ่ม เขาตามแมวที่วิ่งเข้าไปใต้ต้นโพ แมวหายเข้าเงามืด หนุ่มยืนลังเล แต่แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิง อย่าร้องนะลูกเดี๋ยวแม่กลับมา เขาชะงัก หันมองรอบตัวแต่ไม่เห็นใคร ดอกไม้แห้งร่วงจากต้นโพ ลมเย็นวูบหนึ่งพัดเข้าคอเสื้อ เสียงแมวร้องแง้วใต้ศาลา เด็กชายรีบวิ่งตาม แต่ทันทีที่เขาเข้าเขตศาลา ไฟทุกดวงก็ดับลงทันที เสียงสวดมนต์ดังขึ้นในความมืด เสียงนั้นไม่ใช่เสียงหลวงพ่อ ไม่ใช่เสียงพระ แต่มันคือเสียงผู้หญิง เสียงชัดเจน อบอุ่นแต่เต็มไปด้วยน้ำตา หนุ่มยืนแข็งขาไม่ขยับ ราวกับมีมือเย็นเยียบจับไว้ แล้วทันใดนั้น ไฟส่องตรงหน้าโลงก็ลุกขึ้นเอง ศาลาว่างเปล่าไม่มีใครนั่ง แต่เบาะพระเรียงเต็มเหมือนเคยมีพิธี เด็กชายค่อยๆก้าวเข้าไป กลิ่นดอกไม้เน่าโชยมา ผ้าขาวผืนใหม่ห่มโลง มีดเล่มเดิมวางเรียงบนแท่นหิน เขาเอื้อมมือแตะปลายมีด แต่โดนกระแสลมร้อนดีดกลับ ปลายนิ้วแดงเป็นปื้น เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังขึ้น อย่าแตะของของแม่ เสียงนั่นมาจากด้านหลัง เด็กชายหันขวับ พบเด็กหญิงยืนอยู่ในชุดขาวซีด ตาเธอกลมโตใสแจ๋ว แต่ผิวซีดราวกับแสงจันทร์ ริมฝีปากแห้งแตก มือเธอถือรูปถ่ายเก่าๆใบหนึ่ง หนูหลงทางเหรอ เธอถาม เสียงเธอเบาเหมือนลมหายใจ หนุ่มพยักหน้า แมวผมวิ่งเข้ามาครับผมเลยตามมา เด็กหญิงยิ้ม แมวตัวนั้นชื่อบุญมันชอบพาเด็กหลงทาง เธอชี้ไปใต้แท่นโลง แมวนอนขดอยู่กำลังจ้องตาเขา หนูอยู่คนเดียวเหรอ หนุ่มถามกลับ เด็กหญิงพยักหน้า แต่สีหน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นหม่น แม่เคยอยู่ด้วย แต่ตอนนี้แม่ไปแล้ว เสียงเธอแผ่วลง ไปไหน ไปอยู่ในฝันของหลวงพ่อ คำตอบนั้นแปลกประหลาด แต่หนุ่มไม่รู้จะพูดอะไร เงาของเธอทอดยาวไปบนพื้น แต่เงานั้นไม่มีหัว เธอเดินมาข้างๆ วางรูปถ่ายไว้บนฝาโลง ในรูปคือหญิงสาวหน้าตาอ่อนโยน อุ้มเด็กหญิงวัยห้าขวบที่ยิ้มอย่างไร้เดียงสา นี่คือแม่ย้อยใช่ไหม หนุ่มถาม เด็กหญิงพยักหน้า น้ำตาไหลออกจากตาแต่ไม่หยอดลงพื้น เธอกล่าวเบาๆทุกคนกลัวแม่แต่แม่ไม่เคยทำร้ายใคร แม่แค่เหงาแค่รอคำขอโทษซึ่งได้แล้ว แต่ความเจ็บปวดไม่จางง่ายๆเธอหันไปมองมีดสนิม มีดเล่มนี้ฆ่าแม่และปกป้องลูก มันทั้งบาปและบุญในตัวเดียวกัน แต่ไม่มีใครอยากแตะมัน เพราะมันจำทุกความรู้สึก เธอยื่นมือไปจับมีด มีดลอยขึ้นอย่างว่าง่าย ไม่มีไฟไม่มีเสียง มีเพียงลมหายใจแห่งอดีตที่หวนคืน หนุ่มถอยหลังด้วยความกลัว แต่เด็กหญิงส่งยิ้มให้อีกครั้ง หนูไม่ต้องกลัวหนูต่างหากที่ควรจะไปแล้ว แต่หนูยังรอใครบางคนแค่คนเดียว ใครเหรอหนุ่มถาม เธอชี้ไปที่ภาพถ่าย พ่อ เขายังไม่เคยมากราบศพแม่เลย คำพูดนั้นแทงใจ หนุ่มมองภาพอย่างจดจ่อ จู่ๆเขาก็จำได้ คนในรูปคล้ายพ่อของเพื่อนเขา เธอชื่ออะไร แก้ว และแม่เธอตายวันไหน คืนพระจันทร์เต็มดวงวันที่หลวงพ่อหายไปทั้งวัน หนุ่มนิ่งคิด เขาเคยได้ยินพ่อเพื่อนพูดถึงหญิงคนหนึ่ง ชื่อย้อยสมัยยังหนุ่ม และเรื่องการหนีออกจากบ้าน เธอกระซิบ ถ้าเจอเขาบอกว่าแก้วรออยู่ที่นี่ แค่เขาเงยหน้ามองพระจันทร์แม่จะให้อภัย แล้วเธอก็หายไปในอากาศ แมวกระโดดขึ้นตักหนุ่ม ไฟทุกดวงในศาลาเปิดสว่าง เสียงสวดมนต์เงียบไป หนุ่มกลับบ้าน ทั้งคืนไม่อาจข่มตาหลับ ภาพเธอตาเธอรอยยิ้มเธอ วงเวียนไม่จบ วันรุ่งขึ้น เขาไปหาเพื่อน ถามเรื่องพ่อเพื่อนกับหญิงชื่อย้อย เพื่อนเงียบและพาไปดูรูปเก่าในลิ้นชัก นั่นคือภาพชายหนุ่มกับหญิงสาวและเด็กหญิง ในภาพคือคนเดียวกับในโลง พ่อเพื่อนเคยมีครอบครัวที่ถูกแจ้งหาย และไม่เคยเล่าเรื่องนี้กับใครอีกเลย หนุ่มไปหาพ่อเพื่อนที่โรงเลื่อย ชายแก่ยืนหน้าซีดเมื่อเห็นรูป มือสั่น เสียงแหบพร่าออกมา แก้วแม่ย้อย เขาทรุดลงกับพื้น น้ำตาหยดร่วง เหมือนเขารอวันนี้มาทั้งชีวิต หนุ่มเล่าเรื่องทั้งหมด เขาฟังทุกคำอย่างเงียบงัน และกล่าวเพียงว่า คืนนี้ข้าจะไปวัด คืนนั้นพระจันทร์เต็มดวง ศาลาวัดเปิดไฟสว่าง มีเสียงสวดอีกครั้ง และเงาของหญิงสาวกับเด็กหญิงยืนเงียบใต้ต้นโพ ชายแก่ยืนต่อหน้าศาลา เงยหน้ามองพระจันทร์ และพูดว่าพ่อขอโทษ พ่อไม่ได้ลืมพ่อแค่ไม่กล้าจำ เงาสองเงาทาบบนฝาโลง ค่อยๆเลือนหายไป เสียงแมวร้องเบาๆเป็นสัญญาณสุดท้าย และศาลาวัดก็เงียบตลอดกาลนับแต่นั้น นับจากคืนนั้น ไม่มีใครได้ยินเสียงสวดในศาลาอีก ไม่มีใครเห็นเงาผู้หญิงและเด็ก แต่ใต้ต้นโพยังคงมีตุ๊กตาดินเผาเล็กๆวางอยู่เสมอ และทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง สายลมจะพัดเบาๆ เหมือนมีมือใครลูบศีรษะ กระซิบว่าเรายกโทษให้แล้วหลับเถอะลูก ฤดูฝนเวียนมาอีกครั้ง ฝนพรำเบาๆลงบนหลังคาโบสถ์ ใบไม้เขียวขจีฉ่ำไปด้วยหยดน้ำ กลิ่นดินเปียกลอยคลุ้งทั่วลานวัด ศาลาเก่าถูกปิดผนึกด้วยโซ่สนิม ป้ายไม้ติดหน้าประตูเขียนว่า ห้ามเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครกล้าเข้าอยู่แล้ว หลังเหตุการณ์คืนนั้น วัดกลับสู่ความเงียบงัน ไม่มีพิธีไม่มีพระ ไม่มีเสียงระฆังตอนเช้าอีกเลย เด็กๆเลิกวิ่งเล่นริมรั้ววัด แม้แต่หมาจรจัดก็ไม่ยอมเดินผ่าน แม่ค้าแถวนั้นย้ายไปปักร้านใหม่ที่วัดถัดไป และต้นโพหลังศาลาก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติ ทุกคืนเดือนเพ็ญ แม้ไม่มีใครอยู่ใกล้วัด แต่ก็ยังมีบางเสียงเล็ดลอดผ่านลำโพงเก่าๆ เสียงสวดมนต์เบาๆสะท้อนออกมาแบบไร้ต้นเสียง ผู้เฒ่าบางคนบอกว่า เสียงนั้นคือการสวดให้ดวงวิญญาณที่รออภัย แต่บางคนเชื่อว่าเป็นคำสาป เพื่อเตือนผู้ที่คิดปกปิดความผิดในนามศาสนา วันหนึ่ง นักข่าวจากกรุงเทพชื่อ สายพิณ เดินทางมาหมู่บ้าน เพื่อเขียนสารคดีเรื่อง วัดไร้พระแห่งหุบเขาต้องห้าม เธอเป็นหญิงวัยสามสิบต้นๆ มั่นใจกล้าหาญและไม่เชื่อเรื่องวิญญาณ ในมือเธอมีกล้องและสมุดจด ในใจเธอมีคำถามที่ต้องการคำตอบ เธอสัมภาษณ์ชาวบ้านหลายคน แต่ทุกคนปิดปากเงียบ ยิ่งถามยิ่งถูกเลี่ยง มีเพียงสายตาหวาดหวาดที่มองไปทางวัดเท่านั้น แต่เธอไม่ล้มเลิก คืนนั้นเธอตัดสินใจแอบเข้าไปในวัด แม้จะมีโซ่คล้องประตู แต่ประตูไม้ก็เก่าจนแค่ดันเบาๆก็เปิดออก เสียงไม้ลั่นเอียด อากาศเย็นฉ่ำผิดฤดู แม้ฝนจะหยุดตกแต่ไอหมอกยังลอยอยู่เต็มลาน เธอเปิดไฟฉายเดินตรงไปยังศาลา ประตูศาลาไม่ได้ล็อก เพียงปิดไว้แน่น เมื่อเปิดเข้าไปเธอพบว่า ภายในยังคงเหมือนเดิม เบาะพระเรียงเป็นระเบียบ มีดสนิมยังวางอยู่ที่เดิม ภาพถ่ายหญิงสาวและเด็กหญิงอยู่เหนือโลง และจู่ๆไฟฉายของเธอก็ดับลง เธอตบไฟฉาย แต่ไม่มีแสง รอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง แล้วเสียงเทียนจุดก็ลั่นดัง ปึ้ง เทียนหลายเล่มติดขึ้นเอง แสงสลัวล้อมรอบโลงศพ และตรงแท่นไม้หน้าศาลา มีเงาคนเงาของพระสงฆ์ แต่ไม่ใช่พระที่เธอรู้จัก รูปร่างสูงโปร่ง จีวรซีดจางเหมือนเก่ามาก และใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น เจ้ามาทำไม เสียงพระรูปนั้นดังขึ้น ไม่ได้ขู่แต่ก็ไม่ใช่คำต้อนรับ สายพิณพยายามสงบใจ ดิฉันมาค้นหาความจริงเรื่องแม่ย้อยกับลูกสาวค่ะ และเรื่องหลวงพ่อสุข พระรูปนั้นนิ่งเงียบ เงาในศาลาขยับเล็กน้อย ก่อนจะตอบว่า เจ้ากล้ามากแต่บางความจริงไม่ควรถูกเปิด แต่คนทั้งประเทศควรรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอตอบกลับเสียงแข็ง ความจริงจะปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น และช่วยให้วัดกลับมาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง พระรูปนั้นพยักหน้าเบาๆ มือชี้ไปที่โลง เปิดมันและเจ้าจะรู้ว่าอะไรคือราคาของความจริง มือเธอสั่นแต่ตัดสินใจเดินไปที่โลง ค่อยๆแงะฝาโลงไม้ กลิ่นหอมบางอย่างโชยขึ้นไม่ใช่กลิ่นศพ แต่เป็นกลิ่นดอกไม้ที่หายไปจากวัดนี้นานนับปี ภายในโลง ว่างเปล่า ไม่มีโครงกระดูกไม่มีมีดไม่มีผ้า มีเพียงสมุดปกแข็งเล่มหนึ่ง สีดำสนิทไม่มีชื่อ เธอหยิบมันขึ้นมา ปกด้านในเขียนว่า สมุดบันทึกของย้อยถ้าเธออ่านขอให้เธอเข้าใจ ทุกหน้าคือคำสารภาพ เรื่องรักต้องห้ามกับชายที่มีครอบครัว การตั้งครรภ์ที่ไม่มีใครยอมรับ และการหลบหนีมาพึ่งวัด มีหน้าหนึ่งเขียนด้วยหมึกสีแดง เขาสัญญาจะพาเราไปแต่เขาไม่มา ลูกถามหาพ่อทุกคืนฉันไม่รู้จะตอบยังไง จนวันหนึ่งเขามาแต่ไม่ใช่มาคนเดียว คำบรรยายจบลงด้วยหยดน้ำหมึก หน้าในสุดมีเพียงคำว่า ขอโทษที่ยังรักเขาจนวันตาย สายพิณหลับตาน้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความเศร้าที่ซึมลึกในบันทึก เป็นความเศร้าที่ไม่มีใครยอมรับฟัง เมื่อเธอเงยหน้าอีกครั้ง พระรูปนั้นหายไปแล้ว ไฟในศาลาเริ่มสว่าง และประตูเปิดออกอย่างเงียบงัน ข้างนอกดวงจันทร์เต็มดวง ลมเย็นพัดอ่อนๆเหมือนมือใครบางคนลูบหัว และเงาใต้ต้นโพ ไม่มีอีกแล้ว หลังวันนั้น สายพิณเขียนบทความลงสื่อใหญ่ แม่ที่ไม่มีวันได้ลาบันทึกจากวัดไร้พระ มันกลายเป็นเรื่องราวสะเทือนใจที่ถูกแชร์ไปทั่วประเทศ ทางการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลวัด เริ่มฟื้นฟู ซ่อมแซม มีพระรูปใหม่เข้ามาจำวัด และศาลาเก่าถูกเปลี่ยนชื่อเป็นศาลาอโหสิกรรม ในพิธีเปิด สายพิณยืนมองภาพแกะสลักเด็กหญิงในชุดขาว เธอยิ้มและวางสมุดบันทึกเล่มนั้นไว้บนแท่น ก่อนจะกล่าวเบาๆ ว่า เธอได้รับการให้อภัยแล้วและเธอได้จากไปอย่างสงบ ตั้งแต่นั้น วัดกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงสวดมนต์ดังทุกเช้า เสียงเด็กๆวิ่งเล่นกลับมา และใต้ต้นโพ มีเพียงตุ๊กตาแก้วตัวน้อยวางนิ่ง ไม่มีเงาไม่มีเสียง แต่ในใจทุกคนรู้ดีเธอยังเฝ้ามองอยู่ด้วยรอยยิ้มแห่งการให้อภัย หลายเดือนผ่านไป วัดกลางหุบเขากลับมามีชีวิตอีกครั้ง ต้นโพใหญ่แตกกิ่งแผ่ร่มเงา เสียงระฆังยามเช้าดังกังวานไกล พระรูปใหม่สวดมนต์ทุกวันไม่ขาด ชาวบ้านเริ่มทยอยกลับมาทำบุญ ศาลาอโหสิกรรมเปิดให้ผู้มีบาปมาอธิษฐาน กลายเป็นสถานที่ปลอบประโลมใจ ชื่อของแม่ย้อยและน้องแก้ว กลายเป็นตำนานบทหนึ่งในวัด ไม่ใช่ตำนานสยองแต่คือบทเรียนของความเจ็บปวด และการให้อภัยที่แท้จริง สายพิณกลับมาอีกครั้ง เธอยืนเงียบอยู่หน้าศาลา ในมือถือกล้องตัวเดิม แต่ครั้งนี้เธอไม่ถ่ายภาพใดๆ อีก เพราะบางความทรงจำ งดงามเกินกว่าจะบันทึกไว้เป็นเพียงภาพ เธอเพียงยิ้มก้มไหว้เบาๆ ก่อนจะเดินจากไปอย่างสงบใจ ค่ำวันนั้น ดวงจันทร์เต็มดวงส่องสว่างบนยอดเขา ลมเย็นโชยผ่านลานวัด แสงเทียนในศาลาส่องสลัว ใต้ต้นโพ ตุ๊กตาดินเผาแก้ววางนิ่ง มีดอกไม้สดปักไว้ข้างๆ และบนพื้นหญ้ามีรอยเท้าเด็กเล็กๆสองรอย ไม่มีใครเห็น ไม่มีเสียงหัวเราะ แต่ทุกหัวใจรับรู้ ว่าความรักยังคงอยู่เสมอ และในวัดแห่งนั้น ความเงียบสงบไม่ได้มาจากความกลัวอีกต่อไป แต่มาจากความเข้าใจ และการให้อภัยที่แท้จริง จบบริบูรณ์